ขับรถผ่านไปผ่านมาหลายรอบแต่ยังไม่เคยมาตกเลย มีคนบอกว่าหมายนี้มีกระสูบนะ ผมเตรียมใจมาเพื่อตกปลากระสูบโดยเฉพาะเพราะว่าที่เชียงรายนั้นหาปลากระสูบยากมาก มาถึงผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพื่อครับ เลือกจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดก็คือสันฝายนี่เองร้ายซ้ายดีขอทางซ้ายก่อนแล้วกัน
ขวา
หวดไปเกือบถึงสะพาน ลากมาได้แค่ไม่กี่เมตร รู้เรื่องเลยครับ ข้างล่างแม่งมีแต่ตอ ผมละรีบสาวอย่างไวเลย กลัวไข่สองใบของผมจะได้เปียกน้ำฝั่งซ้ายไม่น่า work ตีฝั่งขวาดีกว่าครับ หวดไม้แรกไปรู้สึกว่าข้างล่างมันกึกกักกึกกักน่าจะเป็นก้อนหิน จากนั้นยืนตีไปอีกประมาณ สิบ ไม้ มันก็ยังเงียบอยู่ก็เลยคิดว่าจะตีไม้นี้เป็นไม้สุดท้าย แต่ใครจะคิดล่ะครับว่ามันมีนักล่ากำลังตามเหยื่อผมมาอยู่ และจังหวะที่ผมกำลังจะเก็บเหยื่อขึ้นมา ทันใดนั้นเองก็มีปลามากัดจนได้ ทีแรกแอบดีใจนึกว่ากระสูบ แต่ที่ไหนได้มันคือไอช่อนป๊อกไอช่อนเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่คุ้นเคย ตัวแค่นี้ละยังซ่าเลยไซส์นี้ยังไงก็ไม่พอกินต้มไปก็เปลืองแก๊สเปลืองสมุนไพรปล่อยมันไปดีกว่า หวังว่าจะเจอกันอีกนะไอช่อน